พลับพลึงด่าง พลับพลึงด่างกำลังออกดอกจ้าเพื่อนๆเบิ่งพี่น้อง ดอกพลับพลึงด่าง เพิ่นกำลังออกดอก พุ่นนะ ดอกเพิ่น มีอยู่สองช่อพุ่นข้างในเพิ่นอีกช่อหนึ่งนะคะ เนี่ยข้างในอีกช่อหนึ่ง อืม นี่ กำลังออกดอกสวยงาม พลับพลึงด่างนะคะ นี่คือพลับพลึงด่างนะคะเพื่อนๆ เพิ่นว่าถ้าพระ ถ้าเพิ่นออกดอกคนปลูกก็จะมีโชคมีลาภเพิ่นว่า ขอให้มีโชคมีลาภจริงๆนะแม่เนาะสาธุ ดูใบนี้เขา นี่ใบนี้เขา สวยมากเลยนี่ ทำไมขาวสวยขนาดนี้ นี่ สวยงามมาก นี่ นี่ เบิ่งใบข้างบนเพิ่นพี่น้อง โอ้ ทำไมเป็นลายสวยอย่างนี้ล่ะ นี่ เป็นลายสวยมากเลย โอ้ <laughs> คือกันก็มีคนมาพับไว้ สวยงามมาก เพิ่นกำลังแตกกอพี่น้อง ลูกเพิ่นหลายหลาย เต็มกอเลยเพิ่นนะ กอใหญ่เลย นู่น ลูกเขาเยอะมาก ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง สวยงามมาก เขาสามารถออกดอกได้ตลอดปีนะคะเพื่อนๆ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ นี่ สวย สวยงามตามท้องเรื่อง อืม อยู่หน้าบ้านพี่สาวจ้ะ เป็นสวนหย่อมเล็กๆ ก็ปลูกไว้น่ารักน่ารัก นะคะเพื่อนๆ สวย สวยมาก พลับพลึงด่างเพิ่นมีชื่อหลายชื่อ บางคนเพิ่นก็เอิ้นอิหยังก่อสะพายนายพลบ่ สะพายนายพลพู้นน่ะ บางคนก็เอิ้นเศรษฐี เศรษฐีใหญ่ เออ บางคนเพิ่นก็เอิ้นเศรษฐีใหญ่ อยู่ในตระกูลว่านเศรษฐีคือกันจ้ะเพื่อนๆ นี่คือพลับพลึงด่าง ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ยืนอยู่แบบนี้ก็ถือกลิ่นหอมนะพี่น้อง